ใช้ฝีพายจากท่าพระสปปลาว
คู่นี้เท่ากับชี้ชะตาศรทองด้วย
ดูซิว่าศรทองนั้นจะเป็นเพื่อสั่งลาหรือไม่
ถ้าชนะเข้าเป็นที่สองในสาย
ใช่ถ้าแพ้ก็ต้องเก็บเสื้อผ้ายัดใส่
แต่ถ้าสออาสอนสุวรรณก็เหมือนกันชี้ชะตาตัวเอง
ครับ
ถ้าแพ้ตกรอบ
กับแพ้ก็ต้องเก็บเสื้อผ้ายัดใส่บุ้งกีเจอกันใหม่ครับสี่ห้าที่จังหวัดพิจิตรแต่มาวันนี้ศรทองเด้งดึงเด้งดึงของนายกจรัญสกุลเทศจะสร้างความปวดเสียด้วยเก้าให้กับหมอป๊อกในนามของศรสุวรรณได้หรือไม่
ศรทองจะเด้งดึงเด้งดึงไม่หนอเมื่อเจอกับเรือศรสุวรรณของหมอป๊อกที่มีฝีพายที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
อย่างไรก็ดีครับเรือคู่นี้บ้านเกิดอยู่หัวดงด้วยกันทั้งคู่แต่เรือที่ขุดโดยช่างเลิศโพนามาจากบ้านหัวดงแล้วก็ย้ายวัดย้ายที่ไปอยู่ต่างจังหวัด
ครับก็เรียกว่าวันนี้ย้อนรอยกลับมาบ้านเกิดครับ
ครับผม
ในนามของศรสุวรรณ เหลือดีจาก วัดสุวรรณราชหงส์ออกมา
ไม่น่าใช้กันไปกันในเมื่อกรรมการปล่อยออกมาก็พายกันมาลุมตุ้มนาต่างอกตุ้มร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงศรสุวรรณอ่างทองเจอกับเรือศรทองพิจิตรอยู่ร่องน้ำน้ำเงินต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครในเมื่อกรรมการปล่อยออกมาศรนำหน้าแต่รายการนี้เทเพิ่มไปเกี่ยวพายแรงอย่างเดียวร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงมองตามสายตานำมาเล็กน้อยมีคำว่าศรสุวรรณพายแรงจะแซงหนีพายแรงจะแซงหนีแต่ว่าศรสุวรรณเด้งดึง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 เหมือนกับลูกชิ้นเด้งแต่ว่ายังพายกระซวกกระซวกจะแซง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 แซงได้หรือไม่ได้
แล้วศรสุวรรณบอกว่ารู้ตัวไม่ร้องก็ไม่ไม่รอผายแรงแสงมีกีฬาปลาผายต่างคนละซัดต่างคนละบนต่างคนละเบียดตาบอกว่าเรือดีมีคำว่าศรสุวรรณเจอกับศรทองมาดูว่าใครจะสอนยากสอนเย็นแต่ในนามของสอนหลามไม่เกี่ยวร่องน้ำแดงเรือดีมีคำว่าศรสุวรรณเรือวัดสุวรรณลาดหลวงบอกว่าจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองตุลานี้ผ่านไปแล้วดูประกันทั้งปวงผายแรงแสงนี้จะหนีรอดปลอดภัยเมื่อศรทองบอกว่าเรือของพี่น้องชาววังกลมบอกว่าตำบลวังกลมตำบลวังกลมบอกว่าผายแรงแสงที่ต่างคนละซัดมาบอกว่าเอาละเฮโลกันมาเมื่อใครดีใครอยู่ใครจะเก็บตัวมายัดใส่กระเป๋าหลานและหลานหลานนี้เจอกันไปสี่ห้าที่วัดพระหลวงพระหลานหลวงจังหวัดพิจิตรร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงศรสุวรรณสามอยู่ในซอยศรทองในทางในทีเด้งดึงดึงดึงภายแรงแซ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 งหนี
ได้หนีไปหนีได้หนีไปหนีที่ว่าดูศรทองศรทองในขณะนี้จะหนีได้ตลอดรอดฝั่งไม่เอารู้ดูด้วยในนามศรสุวรรณหมอป๊อกหมอป๊อกจะฉีดยาหมอป๊อกจะฉีดยาขึ้นไม่ขึ้นจะฉีดยาขึ้นไม่ขึ้นเอาไว้ร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายหมอป๊อกไล่กดไล่เสียไล่เสียเริ่มคอกไม่กี่ดูด้วย
อ๋อ แล้วสุเทพกาหลงบอกหมอป๊อกสั่งให้ศรสุวรรณคอแล้วเอาเลยต่างคนต่างเหลามาไปด้วยกันทั้งคู่ดูด้วยว่าสอนใครจะคมสอนใครจะแล้วว่ากันใครจะเปรียบก่อนใครจะเปรียบเส้นใจก่อนกันระหว่างหัวตอนกับหัวตอนเอาต่อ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 สุวรรณคอ
ไปไปสอนทองก่อนขอจับใจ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 ศรทองจับใจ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 
เข้า เส้นชัย
โอ้ยหมอป๊อกดึงยาไม่ทันครับ กรรมการไม่รอช้า ตัดสินเรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับศรทองจากวัดวังกลมชนะศรสุวรรณไปชนิดที่เรียกว่าไส้แตกครับ
หมอป๊อกก็ตั้งใจไว้ตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ครับ